ทุ่งข้าวโพดเนาะค่ะ เป็น องุ่นสำหรับเฮ็ดไวน์เนาะค่ะ ทุ่งองุ่นสำหรับทำไวน์ค่ะ ฝรั่งเศส ผลิตไวน์กับ ขนมปัง เป็นเมืองขนมปังคือกันค่ะ ข้าวโพดข้าวสาลีแล้วก็ องุ่นสำหรับทำไวน์ค่ะ นี่มาอีกเมือง สิไปพัก แวะหากินกาแฟค่ะ เมืองท่องเที่ยว ก็คือเป็นบริเวณชายแดนทั้งหมดนะคะ ชายแดนเยอรมันกับฝรั่งเศส น้อง พักเบรกระหว่าง มื้อกลางวันค่ะสิกลับเยอรมัน แต่ว่า พากันมาหมู่บ้าน ที่เป็นหมู่บ้านที่สวยที่สุดในฝรั่งเศสที่เขาเขียนไว้ในโบรชัวร์เนาะค่ะ ขับรถเข้ามา ข้อยสะออนเลย ทุกซอกทุกมุมสวยบ่มี บ่มีที่ติ เดี๋ยวข้อยสิถ่ายให้เบิ่งสิพาย่างเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้สนาม จอดรถเด้อค่ะ นี่บ้านบ้านคน สิพาย่างเบิ่งความสวยงาม ขับรถเข้ามาว่าหั้นโอ้ยสุดยอดค่ะ ทางนี้ก็ สวยอีหลีค่ะ สวยจน สไตล์บ้าน สเตฟานถามทาง ชาวบ้านกำลังทำสวนอยู่ค่ะ นี่รอบนอกหมู่บ้านค่ะ จอดรถไว้นั่น หม้องจอดรถ สไตล์บ้านก็สวย ถนนหนทาง แล้วก็ดอกไม้ สุดยอดค่ะ พาย่างเข้าไปเบิ่ง Das ist die schönste,
Schönste, Schönste Dorf Frankreich.
schönste Dorf Frankreich.
Gibt aber, glaube ich, jedes Jahr irgendwie eine Wahl, ne?
Mhm. Also dieses Jahr.
Ja, ich glaube, dieses Jahr kommt man. Hm?
นี่ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการลงมติคัดเลือกเนาะค่ะว่า สวยที่สุดในฝรั่งเศส แต่ว่าทุกปีเขาจะมี การลงมติทุกปีค่ะ ปีนี้เป็นของหมู่บ้านนี้ค่ะ สวยงามค่ะ ทุกบ้านทุกหลัง คือประดับดอกไม้ แล้วเขาก็ดูแลดีดีนะคะ <laughs> ขนาดบ้านเก่าๆเด้อค่ะ Das ist Hotel oder?
Gästezimmer, ne?
Guest House oder das?
Ja, Gästehaus.
อือฮึสวยค่ะ สวยค่ะ ข้างในคุณเห็นบ่คะดอกไม้เต็ม
Ferienwohnung, ne?
เป็นคือ สิบอกว่าจั่งใดดีล่ะ เป็นคือเรามาเช่ายามเรามาพัก พักร้อนจั่งซี้ค่ะ บ้านเช่าสำหรับพักร้อนค่ะ รวมกันอยู่กับครอบครัวอื่นอาจสิได้สองครอบครัวสามครอบครัวจั่งซี้ค่ะ คือเฮ็ดกับข้าวทำกับข้าวกินเองนะคะ เบิ่งค่ะ ถนนเส้นนี้บ้านทุกหลังสิมีดอกไม้ประดับ สุดยอดค่ะ สวยงามมากมากอือฮึเบิ่งความสวยงามของบ้านค่ะ พู้นน่ะค่ะ ซูมให้เบิ่ง หมู่บ้านที่สวยที่สุดปีนี้ของฝรั่งเศส ที่ได้รับการโหวตเนาะค่ะ อืม สุดยอดค่ะ ลักษณะบ้านสไตล์บ้านแล้วก็สีเนาะค่ะ คือว่าล่ะค่ะ ปกติ ถ้าเป็นสไตล์เยอรมันสี จะออกแดงๆ ตรงที่เราเห็น ขาวสลับน้ำตาลนั่นค่ะ ถ้าเป็นเยอรมันจะออกแดงๆ แต่หมู่บ้านนี้จะเป็นขาวสลับน้ำตาลทั้งหมดเลยค่ะ สีออกไปในโทนเดียวกัน นี่ค่ะ โอเค อืม ศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวค่ะ
Tourist Office.
อือฮึ yeah สวยค่ะ สบายหูสบายตา มีร้านอาหารค่ะ
Das ist ein Restaurant, aber ist das nur das Rathaus?
Wo ist Rathaus?
Oder? Mairie heißt Rathaus.
Ach so.
Hm?
ที่ว่าการอำเภอค่ะ บ่แม่นร้านอาหาร
Das ist ein Laden.
โอเค Laden Magazin, was ist denn da?
Hm. Ein Mini-Supermarkt hier.
Also Supermarkt.
Gibt's Eis und Getränke.
อยู่ ทั้งสวนค่ะ สวนในซูเปอร์มาร์เก็ต สวยงามค่ะ Wo da oder?
Fermé, geschlossen.
Ach so.
Brecht zusammen.
ปิดค่ะ <laughs> เยอะเอย
Ui, ui, ui.
ฝนตกค่ะนี่เสียดายมากเด้อค่ะ คันมาเป็นมื้อที่มีแดดนี่คือสิงามคักเนาะค่ะ
Sieht die doch an, oder?
หมู่บ้านน่าอยู่ หมู่บ้านสวยงาม ประจำปี สองพันยี่สิบ ของฝรั่งเศสเนาะค่ะ คือ ว่าเมืองที่เมื่อกี้ที่ว่า พักโรงแรมอะค่ะ สวยแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเมืองนี้ หมู่บ้านนี้มันสวยไป สวยทุกบ้านนะคะ บ่ได้สวยเป็นจุดจุด แล้วก็บ้านก็ทาสี ทาสีสไตล์เดียวกันหมดนะคะ Yes.
Ne, ich dachte, du wirst vielleicht um und dann wieder zurück, denke ich.
ก็คือ อาจสิเป็นไปได้ค่ะว่า เขาเจ้า จัดบ้านเพื่อ ประกวดโดยตรงเนาะค่ะ อาจสิเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่า บ้านทุกหลัง สีเดียวกัน สไตล์เดียวกัน แล้วก็ประดับดอกไม้ค่ะ มันเลยสวยงามเป็นแบบ เพลินตาดีค่ะ
Schon wieder zu Ende.
อือฮึ
<laughs>
โอเค นี่ค่ะย่างสุดหมู่บ้านเลยเด้อค่ะนี่
Das ist ein Baustil mit dem Holz, ne? Das ist das
อือฮึ
Fachwerk,
อือฮึ
Werkhäuser.
สวยงามไปหมดค่ะ <laughs> เจริญหูเจริญตา
Gut, ich hätte ähm, am Auto hätte ich äh,
ลูกพรุนสองออยค่ะ เยอะมากแต่บ่ได้เอาเงินมา จักคน
Geld in den Briefkasten, okay.
โอเค
<laughs> Geht ja auch.
เสียดายค่ะ คันอยู่ในซุปเปอร์มาร์ทอยู่เยอรมันนี่ บ่แม่นสิ ห้าหกออยพู้นติอะ ส่ำนี้ โอเคว่าไป โอเค เมื่อกี้ว่าพาไปเบิ่งหมู่บ้านที่ว่าได้รับการโหวต ว่าสวยที่สุดในปีพศอ่าปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเนาะค่ะ แต่ตอนนี้สเตฟาน มาเติมน้ำมันหลง ด่วนๆเลย เพราะว่าน้ำมันสิหมดเลยเลยหลงเข้ามาในหมู่บ้านนี้เนาะค่ะ สิพาไปเบิ่ง เป็นหมู่บ้านที่บ่ได้รับการโหวตแต่ขับรถเข้ามาแล้ว สวยทุกที่คือกัน ความงามเนาะค่ะ มันมัน การตัดสินอาจสิ มีหลักเกณฑ์ของเขา แต่ว่าความงามด้วยสายตาของเราที่เบิ่งนี่หมู่บ้านนี้ก็บ่แพ้กันค่ะขับรถเข้ามาแล้วแบบสุดยอดค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ขับรถเข้ามาที่ว่าสวย แต่บ่ได้รับการโหวตหรอกค่ะ แต่ว่าก็สวยคือกัน จากที่ ขับรถผ่านเข้ามาเนาะค่ะ เงียบ สวยแล้วก็อากาศดีมากค่ะแถวนี้ เสียดายที่ว่ามื้อนี้มันครึ้มจักหน่อยแล้วก็ฝนตกค่ะ นี่ค่ะ แต่ละมุมสวยคือกันค่ะ สบายหูสบายตา อากาศดีค่ะ ครึ้มบ่มีแดด แต่ก็บ่ ร้อนปานใดเด้อค่ะ เอ๊ยก็บ่หนาวค่ะ บ่ร้อนพะนะข้อยก็เลย
Das Rathaus, ne?
อันนี้ก็ที่ว่าการอำเภอค่ะ ที่ว่าการอำเภอของเมืองเขา
Mhm.
สวยงามค่ะ สวยงามมาก
Das könnte so sein wie das, was wir im Garten haben jetzt.
สุดยอดค่ะ สุดยอด สวยคือกัน บ่แพ้ บ่แพ้หมู่บ้านที่เรา ที่ได้รับการโหวตเนาะค่ะ แต่ว่าหมู่บ้านนั้นตามความรู้สึกของข้อยก็คือ มันเป็นความเป็นระเบียบของบ้านที่ว่า สีสันจะออกไปในทางเดียวกัน เบิ่ง เบิ่งก็คือสวยงามเป็นมีระเบียบค่ะ แต่หมู่ แต่หมู่บ้านนี้ก็คือสวย สวยแบบ สะอาดเย็นตาค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งที่ขับรถผ่านเข้ามาเห็นเนาะค่ะ
Okay,
อือฮึ นี่เป็นวงเวียนกลางหมู่บ้านค่ะ อากาศดีค่ะ กำลังดีเลย บ่หนาวบ่ร้อน นี่ค่ะบ้าน ดอกไม้หน้าบ้าน สวยงามร่มรื่นค่ะ ดอกไม้ก็หลาย ก็คือว่าล่ะค่ะ ด้วย ด้วยความที่ว่าหมู่บ้านที่ได้รับคัดเลือกน่ะ อาจจะมองว่าความเป็นระเบียบของ ของบ้าน สีสันไปในทางเดียวกัน แล้วก็การตกแต่งดอกไม้เกือบทุกบ้านนะคะ ดอกไม้จะประดับนำหน้าต่าง นำหน้าบ้าน แต่ว่าเมืองนี้ก็สวยบ่แพ้กัน นี่ค่ะ คือคือหมู่บ้านนี่อาจจะ เป็นบางบ้านเนาะค่ะที่ประดับ ดอกไม้จากหน้าต่างก็เลย นี่ค่ะ เป็นโซนๆค่ะหมู่บ้านนี้ <coughs> แต่โซนนี้ก็คือสวยค่ะ โซนนี้แหละที่หมู่ข้อยขับรถเข้ามาค่ะ โซนข้างในบ่เป็นระเบียบปานใด แต่ว่าโซนนี้สวยสวยมากเลยค่ะ อือฮึ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้สวยสวยสวยมากเลย นี่ค่ะโซนนี้สวยค่ะ Naja, wie gesagt, habe ich gesagt, dass vielleicht den schönstes Dorf, das ganze Dorf, das schön. Aber hier in diesem Bereich, ich finde dieser Bereich schön als andere Bereich.
Schöner, ja, weil da ein bisschen grün vorne ist, ne?
Ja. Mhm, ja.
Im anderen Dorf waren die Häuser fast direkt an der Straße, ne?
Mhm. สวยงามมากพี่น้องบ่รู้ว่าถ่ายวิดีโอออกมาแล้วมันสิสวยบ่แต่ของจริงน่ะสวยสวยมาก
Das sind alle mindestens dreihundert Jahre alt. Ja,
อ๋อ
das Baubestand.
เฮ้ย
Nein, Verkaufen. Schön.
อือฮึ มีความสุขค่ะ <laughs> มาชาร์จพลัง ก่อนสิไปทำงาน หาเบิ่งของสวยๆงามๆก็มีพลังค่ะ เติมพลังแล้ว ที่สำคัญอากาศบริสุทธิ์เด้อค่ะพี่น้อง ข้อยก็เน้นหลายหลายคลิปหลายหลายเทื่อที่เว้าคือว่า หนึ่งเขารักษาธรรมชาติ รักษาอากาศ สองก็คือว่ามันบ่มี หมาแมวจรน่ะค่ะ ตามถนนหนทางนี่ก็คือ เจ้าสิพาหมาแมวมาย่างได้ แต่ว่า คันหมาแมว คันหมาเจ้านี่ขี้ใส่ถนนเจ้าต้องเก็บใส่ถุงพลาสติกนำอะค่ะ มันเลย ให้ความรู้สึกแบบ อากาศดีบ่มีกลิ่นที่บ่พึงประสงค์ค่ะ ก็เข้าใจอยู่ค่ะว่า เข้าใจอยู่ค่ะว่าคันไทยเริ่มมันยาก แต่ว่าคันเริ่มกันเฮ็ดได้ก็ดีค่ะ
Bonjour.
นี่ค่ะ อาจสิเป็นสี สียอดนิยมเนาะค่ะ อาจจะบ่แม่นการตั้งใจของหมู่บ้านนั้นที่ว่าได้รางวัล สวยงามอะค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นสียอดนิยมที่ว่าเขา ใช้กันมาแล้วทุกบ้านก็ นิยมเฮ็ดคือกัน
Schönes.
อือฮึ โอ้ย มุมนี้ยิ่งสวยค่ะ บ้านหลังนี้ยิ่งสวย เบิ่ง สวนข้างใน สวนข้างในทางหลังบ้านเห็นบ่คะใหญ่ใหญ่นั่นเขาเฮ็ด รักษาความสะอาดดีดี สุดยอดค่ะ สุดยอดมาก โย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  สเตฟานหลงใหล <laughs> อืม จั่งดอกไม้พวกนี้ค่ะ คือว่าล่ะค่ะ เป็นดอกไม้เมืองหนาว จะบ่หอมคือดอกไม้ทางเมืองร้อน เพราะว่ามันสิ รักษาตัวเองจากความหนาวค่ะ ป้องกันตัวเองจากความหนาว หมาเห่า หนีแหมเรา <laughs>
Schön.
ค่ะ ค่ะ พาย่างเบิ่งค่ะ ซื่อซื่อขับรถเข้ามา มาเติมน้ำมัน ก็ว่า เออ หมู่บ้านนี้ก็สวย นอกจากที่ ว่าหมู่บ้านชนะเลิศค่ะ หมู่บ้านนี้ก็สวยคือกัน แต่ว่าคันย่างเบิ่งทะลุแล้วก็คือสิสวยเป็นมุมนี้ค่ะ มุมนี้สวยที่สุด แต่ว่าหมู่บ้านที่ชนะเลิศน่ะสวยแล้วก็สะอาดทั่วหมู่บ้านเลยค่ะ อันนี้พื้นถนนก็ยังว่าบ่ บ่ปานใดค่ะ บ่สะอาดปานใดตกคือหมู่บ้านนั้น แต่ก็ยอมรับว่าสวยค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ เอาเนาะค่ะ ฝากให้เบิ่งความงามกันซื่อซื่อ <laughs> สิพากันขับรถต่อแล้วค่ะบัดนี้ อุ๊ย ค่ะ เป็นอีกหลายหลายเมืองเนาะค่ะ ที่เคยเป็นของเยอรมัน แต่ว่าหลังแพ้สงครามต้องเสียให้ฝรั่งเศสค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมาก แตกต่างสไตล์กันไปเลยล่ะ